กลิ่นเลือดแรงมากเลย และคอของฉันก็เริ่มคัน นี่คือร่างกายของเจ้าของร่างเดิมที่เกิดการหิวกระหาย นี่นี่เรือนเสียวหลี ในเมื่อคนธรรมดาก็ถูกจับมาแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ลองดื่มสักจิบเดียวล่ะ ใช่ นั่นละปลดปล่อยความปรารถนาอันดั้งเดิมของคุณ ฮะเหรินเสียวหลี คุณไม่มีวันหนีจากเงื้อมมือของเราไปได้หรอก ฮะ ขอแค่คานดาลี่ฝ่าฝืนกฎและกัดมนุษย์สักครั้ง เธอก็จะเสพติดความรู้สึกนั้น และค่อยๆก้าวลงสู่เหว ซึ่งจะทำให้วุฒิสภาควบคุมเธอได้ง่ายขึ้น คุณคานาลี่ เราได้เตรียมคนเหล่านี้ไว้เพื่อคุณเป็นอย่างดีเลยนะ ฮะ ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถต้านทานได้สินะ ปีศาจน้อย ภารกิจนี้ไม่ต้องการให้ฉันเจอปัญหาและถูกพ่อลงโทษให้ไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ งั้นฉันจะจัดการโรบินคนนี้ซะ คุณคานาลี่ คุณยังรออะไรอีกล่ะ คืนนี้มาร่วมสนุกกับเราเถอะนะ ทำอะไรไม่คิด ทำไมกัน วิธีที่เจ็บปวดที่สุดในการตายของนักรัตติการ ก็คือการถูกนักรัตติการที่มีความก้าวหน้ามากกว่าฆ่าแล้วหายตัวไปในโลกหรวนเสียวหลีทำไมถึงได้มีสติขนาดนั้น ไม่ได้ถูกเราล่อลวงเลยสักนิด แต่ว่าเธอยังเล่นเรากลับอีกตั้งหาก เป็นความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งมาก คุณหนูคานาลี่ใจเย็นๆก่อน เธอไม่เคยโจมตีพวกเดียวกันมาก่อนเลยนี่นา วันนี้เกิดอะไรขึ้น จากวันนี้ไป ใครก็ตามที่ละเมิดหลักการ และทำร้ายมนุษย์เช่นวิสเคาโรบิน จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกันกับเขา จงจำไว้ การปล่อยตัวตามความอยากของตัวเองมากเกินไปนั้น จะทำลายตัวเองได้ ฉันเหนื่อยแล้ว งานเลี้ยงในวันนี้ก็พอเท่านี้เถอะนะ พาพวกเขาไปรักษาและส่งพวกเขากลับบ้านด้วยความปลอดภัย ไม่ง่ายเลยนะ ที่ฉันจะโน้มน้าวให้โรบิน หามนุษย์สักสองสามคนมาล่อลวงคานาลี่ได้ แต่ว่าก็ล้มเหลวอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้ควบคุมยากจริงๆ วิสเคาโรบินคนนั้นเป็นหลานชายห่างๆของชาวผู้อาวุโสแห่งวุฒิสภา คานาลี่ทำสิ่งที่โหดร้ายแบบนี้ และทำให้วุฒิสภาไม่พอใจ วุฒิสภาจะไม่ปล่อยเธอไปแน่ แต่ว่าคานาลี่ไม่ยอมทำร้ายมนุษย์ ซึ่งอย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่า เธอไม่ใช่ผู้สนับสนุนสงคราม ส่วนเธอจะเป็นกลางหรือว่าสนับสนุนสันติภาพนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป คืนถัดมา คุณหนูคานาลี่คะ ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องรายงานค่ะ เข้ามาสิ คุณหนูคานาลี่คะ เรื่องของคุณโรบินเมื่อวานนี้ ทางวุฒิสภาได้รายงานกับท่านลอร์ดฮันซ่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อสักครู่ท่านลอร์ดฮันซ่าส่งคนมาแจ้งคำสั่งว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ท่านต้องไปโรงเรียนประจำเซนหลุย และยังสั่งให้คนเอาชุดนักเรียนมาให้ด้วยค่ะ ปีศาจน้อย ดูเหมือนว่าภารกิจเสริมนี้ ฉันจะทำเสร็จแล้วนะ เข้าใจแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่ก็ฝีมือดีขนาดนั้น ใครจะเอาชนะคุณได้ล่ะ เชอะ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นคุณหนูคะทำไมคุณหนูถึงไม่กัดมนุษย์พวกนั้นเมื่อคืนนี้ แต่กลับฆ่าท่านโรบินแทนล่ะคะ พวกเราเผ่ารัตติกาลมีพลังมากจนเรามีเมืองหลวงในการปกครองโลกมนุษย์แล้ว และการพิชิตโลกมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น ทำไมถึงต้องขัดใจวุฒิสภา เพราะมนุษย์ไม่กี่คนเหล่านั้นด้วยล่ะคะ อ๋อ เมื่อเทียบกับผลประโยชน์ของตระกูลคานาลี่แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะให้ความสำคัญกับวุฒิสภามากกว่านะ คุณหนูพูดอะไรล่ะเจ้าคะ คุณหนูกล่าวหาฉัน ฉันซื่อสัตย์กับคุณหนูที่สุดเลยนะคะ แค่ล้อเล่นนะ ความสามารถแค่นี้ของเธอนั้น ถึงแม้เธอจะเป็นสายลับที่สอดส่องจากสภาผู้เฒ่าที่ส่งมาหาฉัน ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะ ฉันจะไม่เปิดเผยเธอหรอก ถ้าเหล่าผู้ใหญ่ของวุฒิสภาต้องการเฝ้าดูฉัน งั้นฉันก็จะค่อยๆเล่นกับพวกเขาก็แล้วกัน ไปเถอะ ตามฉันไปเข้าเรียน นี่ฉันถูกจับได้แล้วเหรอเนี่ย แต่ว่าเธอก็ยังให้ฉันรับใช้ข้างกายเธอเนี่ยนะ หรือว่าเธอกำลังพยายามทรมานฉันด้วยทุกวิถีทางอย่างนั้นเหรอ ฉันควรทำยังไงดีนะ